หนึ่งในสวัสดิการดีๆ จากโรงงานที่โบทำนะคะ ก็คือมีอาหารเช้าแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้มากินอาหารกันแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าแบบนี้ไม่ได้มีทุกวันค่ะ มีบางวันค่ะทุกคนแต่ว่าก็ฟรีอะเนาะโบเนี่ยชอบเลยค่ะ
ตามนี้เลยค่ะทุกคนใครจะตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เฟรนช์ฟรายฮอทดอกเบคอนไข่คนมาครบค่ะ มีถั่วด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เห็นโน่นนะคะ มีแพนเค้กด้วยค่ะตัวโบนะคะ
ส่วน
ก็กินตอนนี้ให้อิ่มเลยค่ะ ตอนเที่ยงก็จะได้ไม่ต้องกินนะคะ แล้วก็ประหยัดไปได้อีก 60 บาทค่ะทุกคนเค้กก็ราดไซรัปนิดนึงนะคะ
แพนเค้ก
ก็ให้อารมณ์หวานๆเหมือนกับน้ำผึ้งบ้านเราเนาะใส่ซอสนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกเผาก็มีนี่แหละค่ะโบชอบที่สุดเลยค่ะแล้วตอนนี้เราก็พร้อมไปกินแล้วค่ะ
ตักเสร็จ
นี่เลยค่ะ นางเอกแสดงนำของโบพี่ผู้เองค่ะแม้จะมีอาหารเช้านะคะ
ถึง
ทุกคนแต่ผลไม้ก็ยังมาเหมือนเดิมค่ะซีเรียลโยเกิร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะโดนเมินไปหน่อยอะเนาะน้องซีเรียลเพราะว่ามีอาหารเช้ามานะคะ วันนี้โบขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย